สวัสดีครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับจะมารีวิวเจ้าตัว E N C Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับ มาให้ดูตัวปืนก่อนตัวปืนก็จะประมาณนี้นะครับมีร่องรอยตามการใช้งานเป็นปลดสไลด์สองฝั่งสำหรับคนถนัดซ้ายถนัดขวานะครับได้หมดนะครับด้านบนก็สภาพประมาณนี้ เนาะก็มือสองนะครับ ก็ยิงมาบ้างอะไรบ้างก็ต้องมีรอยถลอกบ้างตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้มันมีแถมตัว เสริมท้ายเสริมท้ายมาให้นะครับหรือเสริมคลิปจับนะครับเพื่อสำหรับคนมือใหญ่ ก็จับได้กระชับขึ้นนะครับ อันนี้แมกกาซีนเนาะก็ ประมาณนี้สภาพตามการใช้งานนะครับไม่มีกล่องเดิมให้นะครับ โอเคจะไปทดสอบการยิงกันต่อเลยนะครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว E N C Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับคนถนัดซ้ายนะครับเพราะปุ่มปลดแม็กมันอยู่ขวา เนาะ คนถนัดซ้ายจะเหมาะกับตัวนี้มากกว่าคนถนัดขวานะครับ โอเคมาทดสอบยิงกันนะครับ นี่แมกกาซีนนะครับผมจะใส่ลูก เวลาใส่ลูกก็ใส่แบบนี้นะครับถ้าใครไม่สะดวกใส่ปากแม็กก็ได้นะครับแต่การใส่แบบนี้จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของปากแม็กไม่ให้มันอ้าเร็ว นะครับผม แก๊สที่ทดสอบเป็น green gas นะครับเวลาอัดแก๊สก็ต้องแบบนี้ กดค้าง สามถึงห้า วินะครับ อ่าสักสองครั้ง นี่อัดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการทดสอบความแรงกันนะครับ โอเค อ่าครับ ความแรงอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองร้อย แล้วก็มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ สองร้อยแปดสิบสี่ ลงมาแล้วก็เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับมา ยิงกันให้หมดแม็กเลยนะครับ ดูระบบนะครับ ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้าง เวลาลูกหมดแล้วเนี่ยเราอย่าดึงอย่างนี้นะอย่ากดตัวนี้เป็นที่ปลดสไลด์สองข้างนะครับแต่อย่าพยายามอย่าใช้นะครับผมเพราะจะทำให้ ร่องสไลด์ตัวล็อกเนี่ยมันแตกหรือสึกได้นะครับพยายาม กด อ่ะกดแม็กก่อน กดสไลด์ถอยหลังนะครับแบบนี้นะครับเพื่อยืดอายุของเจ้าตัว ร่องล็อกสไลด์นะครับ ประมาณนี้สนใจสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจบีบีกันฉะเชิงเทรานะครับหรือ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ไลน์ก็ b at bkairsoft เนาะโอเคครับขอบคุณ